สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง
การแจกเงินหมื่นโดยการกู้มาแจกเนี่ยแล้วมันไม่ใช่เงินโคตรพ่อโคตรแม่มึง มันเป็นเงินแผ่นดิน และขณะเดียวกันมันเป็นเงินเงินอนาคตของประเทศ มันจึงเสี่ยงที่จะทำให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ มันจึงเสี่ยงที่จะทำให้เกิดภาวะข้าวยากหมากแพง มันจึงเสี่ยงกับการที่จะเกิดการทุจริตและมีช่องโหว่เยอะมากมึงเข้าใจไหมคะอีควาย ประชาชนรวมทั้งกูเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่อยากได้เงินหมื่น แต่ประชาชนที่มีความรู้ เขารู้ว่าการแจกเงินหมื่นโดยการกู้มาแจกเนี่ยแล้วมันไม่ใช่เงินโคตรพ่อโคตรแม่มึง มันเป็นเงินแผ่นดิน และขณะเดียวกันมันเป็นเงินเงินอนาคตของประเทศ มันจึงเสี่ยงที่จะทำให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ มันจึงเสี่ยงที่จะทำให้เกิดภาวะข้าวยากหมากแพง มันจึงเสี่ยงกับการที่จะเกิดการทุจริตและมีช่องโหว่เยอะมากมึงเข้าใจไหมคะอีควาย เขาเถียงกันมา หกเจ็ด เดือนเนี่ยถ้าเกิดเขาเห็นด้วยว่าการแจกประชาชนได้ประโยชน์เขาก็เห็นด้วยกันไปทั้งประเทศแล้วสิคะอีควาย ใครก็จะคัดค้านล่ะคะอีควาย เขาถึงเรียกไง ว่าเสื้อแดงอย่างพวกมึงอะมันเป็นพวกควาย ออกลูกมาก็เป็นควาย ผ่านไปสิบเจ็ดปีก็ยังเป็นควาย ประเทศกูนี่ เป็นพื้นที่อนุรักษ์ควายเนาะ สิบเจ็ดปีแม่งก็ยังโง่อยู่ได้เนี่ย ดอกเตอร์มัลลิกาก็พอจะเข้าใจ ว่าสติปัญญาคนมันไม่เท่ากัน และดอกเตอร์มัลลิกาก็เข้าใจเหมือนกันว่าคนมันมีความเข้าใจในระยะเวลาที่สั้นๆเท่ากันไม่ได้ และฉันก็เข้าใจอีกว่าประเทศทุกประเทศสังคมทุกสังคมจะมีทั้งคนดีและคนที่ไม่ดี และฉันก็เข้าใจอีกว่าในสังคมที่มีทั้งคนดีและคนไม่ดีนั้นมันก็จะมีคนที่โง่กับคนที่ไม่โง่และโง่ปานกลางและโง่มากๆฉันก็เข้าใจหมดแหละ แต่ขณะเดียวกันสิ่งเดียวที่ฉันมีความรู้สึกเจ็บปวดและไม่เข้าใจก็คือว่า คนเราไม่ควรโง่สิบเจ็ดปีเราไม่ควรโง่นานสิบแปดปีค่ะมึง เราจะต้องสรุปบทเรียน มึงไม่ใช่ดักดานอยู่กับความโง่ทึนทึบของตัวเองและติดกับดักความโลภของตัวเองโดยที่ไม่สิ้นสุดและประเทศชาติชิบหายค่ะมึง ชิบหายยังไงมึงยังชิบหายไม่พอเหรอที่ข้าวของมึงเนี่ยจากที่อันดับหนึ่งของโลกส่งออกราคาข้าวก็ดีดีดีมาโดยตลอดพออียิ่งย้วยชินชินอียิ่งย้วยแซ่อวยมาเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เท่านั้นแหละชิบหายหมดเลยปรากฏว่าข้าวราคาตกต่ำเกิดการส่งออกอันดับหนึ่งกลายเป็นอันดับสามของโลกจากอันดับหนึ่งเป็นอันดับสามและอันดับสามชิบหายไปทั้งระบบจนป่านนี้ยังกูไม่กลับเลย เข้าใจยัง มึงเข้าใจยัง ว่าเวลาเจอคนโง่บริหารประเทศเนี่ยเวลามึงเสียหายมึงจะเสียหายไปนานนับสิบ สิบปีสิบห้าปียี่สิบปีกูไม่กลับมึงเข้าใจยัง เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าประชาชนแม้มึงจะโง่แม้มึงจะเป็นควายแต่เวลามึงเลือกประชาชนควรจะเลือกคนที่ฉลาดไม่ควรเลือกควายแบบเดียวกันมาบริหารประเทศทีนี้มึงเข้าใจยัง มึงเข้าใจยัง ถ้าดอกเตอร์มัลลิกาโง่เหมือนควายกูก็จะไม่เลือกควายมาเป็นนายกรัฐมนตรีแต่กูจะเลือกคนที่ดูฉลาดกว่ากูและเป็นคนที่ดีและไว้วางใจได้มาเป็นนายกรัฐมนตรีถึงแม้ว่าเขาไม่ใช่สปีชีส์ควายก็ตาม มึงเข้าใจยัง เพราะอะไรเพราะควายอย่างกูเนี่ยหรือควายอย่างคุณมึงเนี่ยเราก็จะต้องร่วมสังคมเดียวกันและสังคมนั้นควรจะเป็นสังคมที่ไว้วางใจกันได้และเป็นสังคมที่โปร่งใสสุจริตและเป็นสังคมที่ไม่ใช่แท่งไอติมและเป็นสังคมที่จะไม่ เกิดภาวะวิกฤตแดกด่วนเหมือนกับกรณีที่จำนำข้าวมันเคยเป็นเหมือนกับกรณีที่ทักษิณ แซ่อวยมันเคยทำ คนเราอะคอร์รัปชันได้แม้กระทั่งเวลาติดคุกของตัวเองคนเราคอร์รัปชันได้ทุจริตได้แม้กระทั่งอาการเจ็บป่วยของตัวเองมึงคิดว่าคนแบบนั้นน่าเชื่อถือหรอ?